สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็ นำผลการทดลองนะคะที่พลอยได้ทดลองผลิตภัณฑ์นะคะ เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้านะคะ มาให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่เพื่อนๆรู้จักดีแน่นอนนะคะ นั่นก็คือ Biore นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Biore Perfect Cleansing Water นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็เป็นน้ำใสๆนะคะ ที่เราจะใช้เช็ดหน้ากับสำลีนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่เลย แต่ก่อนเราจะไป review กันนะคะพลอยก็ขอพูดถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดหน้าให้เหมาะกับผิวนะคะ ว่าสำคัญยังไงนะคะ ผิวของคนเราเนี่ยนะคะก็มีหลายประเภทค่ะ มีทั้งผิวธรรมดานะคะ ผิวมันผิวผสมค่ะ แล้วก็นอกจากจะแบ่งแยกได้ตามประเภทลักษณะผิวหนังแล้วเนี่ย ก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยทำความสะอาดหน้าเนี่ยให้เหมาะกับชีวิตประจำวันนะคะ ดังนั้นนะคะ การเลือกสูตรของ cleanser นะคะ ให้เหมาะสมกับผิวหน้าเนี่ย ก็จะช่วยลดการอุดตันนะคะ การเกิดสิวนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลผิวหน้าเรานะคะ ในระยะยาวด้วยค่ะ ซึ่งพลอยเนี่ยเป็นคนที่ผิวบางนะคะ แล้วก็ ผิวมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิวนะคะ ครั้งไหนที่ไม่ให้ความสำคัญกับการล้างหน้าหรือว่าล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยนะคะริ้วรอยนะคะ แล้วก็สิวนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้างปัญหาต่างๆ มันจะตามมาเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะพลอยก็จะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ให้อ่อนโยนกับผิวนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้หมดจดด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมี anti acne นะคะ ช่วยลดปัญหาสิวนะคะทำให้เวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยนะคะ ผิวหน้าก็ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาสิวลดลงนะคะทำให้หน้าเนี่ยดูใสขึ้นด้วยนะคะ สิวผดนะคะก็จะลดลงแล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะทาง Biore เนี่ยให้พลอยมาลองนะคะ ตอนแรกเนี่ยพลอยใช้สูตร oil อยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับการแต่งหน้าของพลอยเพราะพลอยเป็นคนที่แต่งหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาที่ทำ how to หรือ review เนี่ยบางทีก็แต่งหน้าค่อนข้างหนาเนาะ แต่บางวันที่เราแต่งหน้าบางๆนะคะ ก็รู้สึกว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้ oil ในการทำละลายเครื่องสำอางบางๆนะคะ เราสามารถใช้ตัวอื่นได้นะคะ ซึ่งพลอยได้ลองตัวนี้เนี่ย2สัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาเป็น perfect cleansing water นะคะ พลอยปกติไม่ชอบใช้แบบสำลีอะไรอย่างเงี้ยมานั่งเช็ดรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เสียเวลานะคะ แต่ว่าตัวนี้นี่คือใช้แล้วโอเคเลยนะคะ ตัวพลอยเองเนี่ยทราบอยู่แล้วนะคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเป็นยังไง แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นขอ ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆก่อนนะคะ เผื่อให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ในการตัดสินใจนะคะ ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีผิวที่แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Biore Makeup Remover Perfect Cleansing Water นะคะ ก็จะเป็น cleanser ที่เอาไว้ใช้กับสำลีนะคะ ก็บีบกดใส่สำลีนะคะ ก่อนใช้นะคะ แล้วก็นำมาเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางและผิวหน้าสูตรน้ำนะคะ เขาบอกครบทุกขั้นตอนที่จะช่วยให้ผิวดูสวยใสโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง remover toner นะคะ แล้วก็ lotion ในตัวเดียวเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมนะคะของน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะจ๊ะ แล้วก็มีส่วนผสมของ soluble collagen นะคะ แล้วก็ white tea ที่จะช่วยบำรุงผิวให้กระชับนะคะ แล้วก็นุ่มเด้งดูกระจ่างใสนะคะ ก็คือใช้เป็นโทนเนอร์และโลชั่นได้ในตัวเดียวกันเลยค่ะ ส่วนผสมจากน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกค่ะออกจากผิวหน้านะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์ค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ Biore Perfect Cleansing Water เนี่ยนะคะ ก็ทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ค่ะ ปริมาณสุทธินะคะ ขวดหนึ่งก็ 300 มิลลิลิตรนะคะพลอยเองเนี่ยใช้มา 2 อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ดูเหมือนไม่พร่องเท่าไหร่ เพราะว่านี่คือขึ้นขวดใหม่แล้วนะคะ <laughs> คือแบบว่าชอบใช้มาก คือไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะคะ ระหว่าง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็เนื่องจากว่าไปงานมานะคะ ก็แต่งหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็เลยขึ้นขวดที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็กดไปประมาณนึงแล้วนะคะ เอาละค่ะ รู้จักผลิตภัณฑ์กันไปพอสมควรแล้วนะคะ เราก็ไปดูผลทดลองนะคะ ในการทำความสะอาดหน้ากันค่ะ ว่าตัวนี้นะคะจะช่วยทำความสะอาดหน้าได้ดีขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะว่าเมคอัพที่ค่อนข้างหนาขนาดนี้นะคะ จะเช็ดออกทำความสะอาดได้ง่ายขนาดไหนนะคะ ด้วย Biore Makeup Remover Perfect Cleansing Water นะคะ มาดูกันเลยค่ะ วิธีใช้นะคะก็กด Cleansing Water นะคะ ลงในสำลีค่ะ ให้ชุ่มๆนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ส่วนแรกนะคะ เราจะมาทำความสะอาดในส่วนดวงตากันก่อนนะคะ เมคอัพที่ลงไปเนี่ยก็จะมีอายไลเนอร์นะคะ กันน้ำ แล้วก็มีอายแชโดว์นะคะ ที่ค่อนข้างจะติดทนนะคะ แล้วก็หนาค่ะ แล้วก็มาสคาร่ากันน้ำด้วยนะคะ เรามาดูข้างแรกกันดีกว่าค่ะว่าล้างออกได้มากแค่ไหนนะคะ วิธีใช้นะคะ อย่างดวงตาเนี่ยเป็นส่วนที่ เราแต่งเยอะนะคะ แล้วก็จะแตะๆไว้ก่อนนะคะ ที่ดวงตาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเช็ดนะคะ ออกเบาๆนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ นี่ก็แค่ครั้งแรกเท่านั้นเองนะคะ ดูสิคะว่าทำความสะอาดได้ดีทีเดียวนะคะ ออกมาแบบ เยอะเลยนะคะ ทั้งตาบนแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ เรามาเช็ดทำความสะอาดกันรอบสองนะคะ แค่2ครั้งนะคะ ตาก็เกือบจะหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ขอบตาล่างนะคะ กับหัวตานิดเดียวนะคะ ก็ค่อยๆเช็ดไปนะคะ เข้าใกล้ดวงตาก็ไม่แสบด้วยนะคะ ทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยค่ะ แค่เช็ดเบาๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ถูอะไรเลย ทีนี้มาทำความสะอาดมาสคาร่ากันนะคะ ก็อาจจะพับครึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ แปะไว้นะคะ โดยที่ให้ช้อนขนตาขึ้นนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ โอเค แล้วก็ยกขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ออกมาอีกนะคะ ค่อยๆเช็ดค่ะ หลุดออกง่ายมากๆเลยค่ะ แค่นี้ดวงตาก็สะอาดแล้วนะคะ ทีนี้มาทำความสะอาดปากกันต่อนะคะ พอจะเช็ดให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ สะอาดเลย เห็นไหม นี่คือครึ่งหน้านะคะที่เราทำความสะอาดไปนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำความสะอาดต่อกันในบริเวณผิวหน้านะคะ ดูสิคะว่ามันจะหมดจดแค่ไหนนะคะ เริ่มจากหน้าผากค่ะ นี่เป็นรอยแบ่งครึ่งเลยนะคะ ชึบ รองพื้นที่พลอยใช้เนี่ย เป็นรองพื้นแบบ full coverage นะคะ คือหนามากเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะให้ดูนะคะ เปรียบเทียบสองฝั่ง ปกติพลอยเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าหนามากนะคะ ถ้าไม่ได้ไปงานหรือว่าออกไปนอกบ้านนะคะ อยู่บ้านก็จะทากันแดด ทาเบสบ้างนะคะ ทำความสะอาดได้ทั้งครีมกันแดดธรรมดานะคะ บางๆ แล้วก็เมคอัพที่ full coverage แบบนี้นะคะ ที่ปกปิดสูงนะคะ ก็ยังทำความสะอาดได้หมดจดนะคะ สบายผิวมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่แสบผิวด้วยนะคะ กลายเป็นผิวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นนะคะ ด้านนี้ แล้วก็เป็นได้ทั้งโทนเนอร์ด้วยนะคะ นอกจากเป็น remover แล้วเนี่ยนะคะ พร้อมแต่งหน้าได้ใหม่ทันทีเลยค่ะ หรือว่าจะนอนไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะล้างออกให้ดูทั้งหน้านะคะ แล้วก็แต่งหน้าบางๆนะคะ แล้วเรามาพูดถึงความพอใจนะคะ ที่ได้จาก Makeup Remover ตัวนี้ค่ะ เป็นไงคะดูวิธีการใช้แล้วก็การทดลองใช้ไปแล้วนะคะทีนี้นะคะมาพูดถึงความพึงพอใจนะคะที่พลอยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อย่างแรกนะคะตัวแพ็กเกจนะคะตัวนี้เนี่ยก็เป็นฝาปั๊มนะคะซึ่งตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีก้านนะคะพลาสติกเอาไว้คั่นนะคะเผื่อเวลาที่ เราเดินทางนะคะตัว cleanser นะคะก็จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ ตัวหัวปั๊มนะคะกดง่ายกดแบบลื่นปืนนะคะในปริมาณที่กำลังดีนะคะในการใช้แต่ละครั้งส่วนมากแล้วพอจะกดประมาณ2ปั๊มต่อสำลี1แผ่นซึ่งสำลีที่พลอยใช้เนี่ยค่อนข้างหนานะคะแต่ว่าถ้าใครใช้สำลีที่แผ่นบางหน่อยเนี่ยก็กดครั้งเดียวก็ชุ่มทั่วแผ่นแล้วนะคะถ้าแต่งหน้าไม่เยอะเนี่ยสัก3แผ่นเนี่ยก็จะเช็ดได้ทั่วหน้าแล้วนะคะ ส่วนเรื่องการทำความสะอาดนะคะบางทีพลอยก็ ทาครีมกันแดดนะคะก็ใช้ทำความสะอาดครีมกันแดดนะคะก่อนนอนก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะครีมกันแดดเนี่ยถูกคลีนออกหมดนะคะช่วยให้ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะบนใบหน้าก่อนนอนนะคะดังนั้นไม่ว่าจะแต่งหน้ามากน้อยเนี่ยคือตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะในตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดยากๆอย่างเช่นมัสคาร่ากันน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถทำความสะอาดได้ซึ่งตอนแรกเนี่ยพลอยไม่คิดว่ามันจะสามารถล้างมัสคาร่าหรืออายไลเนอร์กันน้ำได้เพราะว่ามันเป็นสูตรแบบ water นะคะซึ่ง ปกติแล้วพลอยจะต้องใช้เป็นสูตร oil ที่จะ ทำละลายอายไลเนอร์เหล่านั้นตลอดแต่ว่าคือตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะส่วนกลิ่นนะคะก็เป็นกลิ่นหอมมันอ่อนละมุนละมุนนะคะคือกำลังสบายแบบสบายจมูกนะคะคือไม่หอมเวอร์แล้วก็คือไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่นเลยใช้แล้วรู้สึกแบบสบายผิวหน้านะคะส่วนปริมาณก็กำลังดีนะคะ300มิลลิลิตรนะคะคือเอาไว้บ้านได้พกไปข้างนอกได้ข้อดีที่เห็นชัดๆก็คือเราใช้แล้วประหยัดเวลานะคะเชื่อว่าเพื่อนๆที่แต่งหน้าเนี่ยคือ เวลากลับมาบ้านนะคะก็อาจจะเหนื่อยกับ activity ประจำวันนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ขณะที่คุณกำลังนอนอยู่บนเตียงได้เลยนะคะคือบางทีแบบมันไม่มีอารมณ์ว่าฉันจะลุกขึ้นไปล้างหน้าแล้วอาจจะแบบแปรงฟัน หมดแรงอะไรอย่างเงี้ยคือล้างหน้ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ใช้เวลาเนาะสำหรับคนบางคนซึ่งตัวนี้เนี่ยพลอยคิดว่ามัน perfect ตรงที่สามารถทำความสะอาดหน้าได้แล้วก็ ช่วยกระชับรูขุมขนเป็นโทนเนอร์ได้แล้วก็ยังเป็นโลชั่นอีกด้วยคือ cleansing water บางตัวที่เคยใช้มาเนี่ยคือใช้ความสะอาดหน้าได้แต่ว่าหลังจากใช้แล้วรู้สึกแบบแสบๆแล้วก็ไม่สามารถเช็ดใกล้ดวงตาได้เหมือนตัวนี้นะคะเราเนื่องจากมันให้ความชุ่มชื่นเป็นโลชั่นด้วยนะคะเราก็สามารถนอนได้เลยอะแบบโดยที่ไม่ต้องตื่นมาบำรุงอีกนะคะข้อดีมันเยอะเกินไป นะคะก็ คือพูดไปก็สองไผ่เบี้ยนะคะสรุปเลยแล้วกันว่ามันดีงามนะจ๊ะเอาเป็นว่าซื้อเลยแล้วกันนะคะใครดูแล้วชอบนะคะแล้วก็คิดว่าตัว Biore Perfect Cleansing Water เนี่ยเหมาะกับตัวเองนะคะก็หาซื้อได้แล้วนะคะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็บูธวสันต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านขายเครื่องสำอางพลอยก็เห็นว่ามีวางขายทั่วแล้วนะคะขอทิ้งท้ายไว้อีกหน่อยนะคะว่าการทำความสะอาดผิวหน้านะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะในการดูแลผิวหน้าเรานะคะไม่แพ้กับการแต่งหน้าเลยนะคะแล้วก็ การทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยนะคะนอกจากจะช่วยไม่ให้มีสิ่งตกค้างบนใบหน้าแล้วนะคะลดการเกิดสิวแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีผิวหน้าสวยใสนะคะแล้วก็สามารถแต่งหน้านะคะได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องปกปิดเยอะด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ review ที่นำมาฝากในวันนี้กันนะคะแล้วคราวหน้าพลอยมีสาระอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามพลอย cocopsyche นะคะได้ที่แฟนเพจนะคะแล้วก็ subscribe ใน YouTube เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย